สาวมาแล้วจ้า อิหล่าอุ๋งอิ๋งหลี่พ่อโจพี่น้องคะ พอพอมา พอมาถาทรง ลูกสาวทำทาลบ <laughs> หลี่พ่อ หลี่พ่อหลี่พ่อ หลี่พ่อพ่อบ่เห็นดอกพ่อบ่เห็นดอกลบหลี่พ่อ
หายไปไหนมา นี่ ถือเป็นศาสตร์เป็นเสื่อเลยลูก เมื่อกี้เห็นพ่อหนูถือมาแล้วเริ่มเป็นศาสตร์เป็นเสื่อเลยทีเดียว แกะกันเพลินเลยอย่างนี้ไปแอบไหนมาเมื่อกี้ อ๋อวิ่งไปทางนู้นไปใช่ไหมเมื่อกี้ เอาอันนี้เลยครับ ครับอ่าส่งขึ้นไปแล้ว ไป ดีแล้วกลับกรุงเทพ
พอเพิ่นกับเฮียหน่อยมาถาส่ง อีหล่าขึ้นรถนะคะ
เดี๋ยววันศุกร์ไปหาอีก
อันทางนั้นทางนั้นไทย ทางนั้นไทยอันลูกสาวทางนี้เฮาก็ไทยเฮาไทยไม่หน่อยก็ได้
บ่นัก บอกเลยว่าชุดนี้บ่นักเลยแม่
อืม แต่งสวยมาส่งน้องเบิ่งแหน่ล่ะน้องเบียร์ก็ได้ แต่งสวยมาส่งน้องกับแม่แก้ม แต่งสวยมาส่งน้องเลย
เหลือกไล่มาให้น้องเสือผมถามว่าอยากได้ไล่ได้ สุ่มมาให้
<laughs> คือว่าพี่เบิ่งคักแต่แม่หน่อย
คนละชุดกันนำมาใส่ ฮะ
แม่หน่อยสนใจ สนใจเครื่องประดับน้องเบียร์ เพชรเพชรเพชร สิไปเฮ็ดให้อีหล่าบ่แม่หน่อย
มันเป็นมันเป็นเพชรแท้มันก็เลยเหลือ ว่า
ตัด อันนี้สวย อยู่เลยไหมคะ
มันมันมาด้วยกัน
มาประสุดนี่วะ
จ้ะแต่ว่าคนก็เป็นซอย
เท่าไหร่ สวยไปซื้อต่างหาก
แม่นซอยซอยชุดอีกชุดหนึง
เอาแล้วมันมีสร้อยที่มากับมันปะ
ไม่มี
มันตัดชุดใหญ่แล้วมั้ง
ใช่ถ้ามีมันก็มีอีกอันหนึ่ง มันเป็นแบบว่าชุดประดับหัวลิเกแม่แม่ แล้วก็เจ้าแบบว่า
ไม่ใช่ลิเกแต่เป็นลิเก
แล้วก็เจ้าอยากให้แบบว่าอยากให้เขาเด่นเขาเจ้าก็เลยซื้อให้
เอฟ ซี ซื้อให้โอ้ขอบคุณเอฟ
เขาก็เลย
ซี นะคะ
ได้ก็แฟนคลับ เอฟ ซี มันก็เสียบัตรเสียหยังเขามาเข้าเนาะคนสวยคนงามเขาก็เลยจัดเต็มเลย
มันต้องมีหนอนตัวใหญ่ๆนั่น
อุ้ยอย่าเว้าเด้อย่าน
นี่ชิเมโจได้บ่แม่
ตื่นอยู่บ่ทางนี้
ตื่นจะไปเลี้ยง
ว้ายเว้าไปเรื่อยๆหลายแม่หน่อย
แม่ต้องปลูกต้นดอกพุดก่อนหรือเปล่ามันยังสิอยู่
อีหยัง
มันน่ารัก
นะ
อีหยังมักนอนนำบ่อุ้ยสร้างว่า
ออก ตะมุตะมิ
อุ้
ก็นั่น
ยน่าขี้กระเดียม
อันชิเมโจได้นะแม่
มันตัวเขียวๆใหญ่ๆฮู้จักอยู่
ใช่ใช่ใช่
มันมักอยู่นำต้น
มันน่ารักแท้เด้
อุ้ยน่ารักแท้เด้ว่าซั่น
มันตัวป้อมป้อมกลมกลม
เออ บ่บ่บ่
ป้องป้อง ดึงดุยดึงดุยดี
บ่น่ารักนำเจ้าดอกเนาะพี่หมอนอิงเอ้ย บ่น่ารักนำเจ้าดอก นักขี้กระเดียม ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอีหลาก็สิขึ้นประตูนี่ตัว โอ้ย แต่แม่นแต่ละคน แต่ละคนย่างอ้อมรถอยู่หาอีหลา
เป็นแบบ ผู้จามองจอดรถจัดพิเศษ โอ้ห้องน้ำ
ของห้องน้ำส่วนตัวอุ๋งอิง
ครับครับผู้ใดเขาหน้าครับ
ที่จอดรถส่วนตัวอุ๋งอิง
ได้ครับวันที่นี่ปลอดภัยครับ
ที่ไหนใส่ละ
หลายคนเนี่ย
พี่ พี่เอาไม้นี่ใส่กระเป๋าให้หน่อย
นี่คือวันที่รอคอย เจ้าน้องเจ้าน้องมือแรกครับจากมาลำมือแรกครับ เพื่องานนี้โดยเฉพาะ แมนเจ้าน้องหญิงวันแรกก็ไปจ้างหมอลำนี่แหละ ที่น้องฮีเนาะ
จะเป็นสักลาย
แมน จ้าง จ้างอยู่น้องฮี เออมือเขาต้องให้นะที่ผมไปครั้งแรกกันละ
กระตกหลุมหักเลย
แค่นี้ละงานนี้ละ
กระตก
จ้างละ
กระตกหลุมหักตั้งแต่บัดนั้นมาเลยเอ้ยคัก
แม่ ใส่อย่างมากนะให้เงืองเงือง ใส่มือแรกอะให้ใส่กันเลย
จะแม่นบ่จะแม่นคักอ่ะ
โอ้ยเบียนครับ
คักหลาย
แม่
ผู้นั้นเป็นไผ
เจ๊บอยกับเจ๊ครั้งแรก
ผู้นั้นเป็นไผ
เดี๋ยวต้องค่อยๆเคลื่อนออกไป กับทางราศีไม่หนีกันเลี้ยวขวาไปแบบโน้น เลี้ยวซ้ายไปราศี
บ่ไกลเนาะบ่ค่อยไกลปานใด
เดินทางง่ายอยู่ครับเขียน
จ้า
เขียนติดต่อมันบอกไกล
จ้า
พอลูกสอนกันอยู่พอลูกมันติวกันอยู่
ไสล่ะ โอ้ย
วิตามิน
พอที่เก็บอันนี้ยกอันนี้ไป แม่งวด บ่ไหมอ่ะแม่งวดมานำบ่ไหมนะ
งงมาก
เก่งในไป เรา
ไปไปเบิ่งเมืองอ่ะเพิ่นอยู่ไส อีหลามาแล้วอีหลาไปแล้ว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 
แม่แม่ เอ้า เราไป
มาแล้วมาแล้วขึ้นรถแล้ว
แจกยาดมแล้ววันนี้
เอาเป็นหยัง ไม่หน่อยบ่
ของแม่หน่อย
เวียนหัวบ่
เอา
ดมไผดมมันอย่ามาให้กันดมเด้อ
โอ้ย เป็นพิมเสนหรือเปล่า
แม่ก็ผู้เทมกันได้
มันสิติดหวัด
เป็นพิมเสนแม่นบ่
ลูกกตีอะไร
มานั่งนี่
แม่หน่อยบ่สำบายบ่ เป็นพิมเสนบ่ลูก
ตรงไม่มีแหง
ผู้ใดเอาพิมเสนให้เป็นพิมเสนใช่ไหม พิมเสนน้ำ ไปเลย
เราจะจับปลาควันลงแขก เอ้ย
แท็กทีมแท็กทีมดิ
เพราะว่าเอาปลาเค็งไว้เทใส่บวกไว้แล้ว เข้าสีไปจับขวานไหม
เดี๋ยวคืนนี้ตีตีสามสิไปซื้อปลาที่ตลาด
เสียป่าไป
คือกลับกลับ
ฮะ
บ่มีแล้วมีแล้ว
ไปนี่กลับไปนี่จะไปซื้อปลาที่ตลาด แล้วก็จะไปเทใส่
บ่ เอาไปจับหน้าผู้อื่น
แล้วบ่ายมื้อบ่ายเขา
ไปจับ
ก็จะไปจับ
ยังไปจับจ้ะ
จับหน้าผู้อื่นไม่ใส่นะ
เข้าใจเฮ็ดเนาะ
ต่อไปกลางคืนครับ
เข้าใจเฮ็ดเนาะ
ไปจับหน้าพวกอื่นเอามาใส่หน้าเฮา
มันจังสิได้หลาย
ว่าได้อยากกินปลาได้แม่
สิไปจับหน้าผู้อื่นนำอยากม่วนซื่อๆพอได้
อยากมวนซื่อๆ
แต่เบิ่งสิได้หลายสัปดาห์มื้ออื่น
คูบแม่นบ่ พอได้คูบแม่นบ่
แม่นครับ
มันเป็นกิจกรรมที่เขาเขามาเห็นเนาะ
เออก็พอเฮ็ดกิจกรรมอยู่เด้ล่ะกะผู้บ่ฮู้เขาเจ้าก็สิว่าป่าในนาเฮาหลายจังซี่นะ
มวน
อุ้ยป่าหลายแห้ง
ซื้อมาเทลงไว้ล่ะจ้ะ
ได้ได้
มีหอด มีหอดมีหอดปลานิ่น <laughs> ปลาขอนมีหอดปลานิ่นเนาะ
อย่าเฮ็ดจังซั่นเถาะ เอาปลาคอปลาเข็งก็พอแล้ว
เห็นบ่ เห็นบ่ข้าวน่ะบ่พวกนี้นั่นเล่นไพ่เริ่ม
ใจ เออ
ใส่เด็กน้อยไปซื้อปลา
จ้า
ไปซื้อปลาแน่บักลาอยู่ตลาด
จ้า
เอาปลาหยังก็ได้ที่มันเป็นปลามันว่า
จ้า
ปลาท่องโกบ่
เด็กน้อยไปห่อน มันมีปลาทูแหมเอาปลาทูใส่เต็มเข่งแล้วที่นี่กลับบ้าน
เอาใส่ของเมื่อบ่
แม่เอาเอาเอาปลาทูใส่ของเมื่อเมียด่าจนว่าใส่ว่ามึงไปหาปลามันนะ
โอ้ ตัวเมียว่าไปหาปลา
ไปหาปลา
โอ้ย
อันตะปัวไปเล่นไฮโลเพิ่น
เราเพิ่นเอาของให้แม่ค่ะเอาปลาหยังใส่ก็ได้แม่นบ่
แม่น เอาปลาเอาปลายังสักก็ได้เพิ่นว่ามาสร้างเด็กน้อยนะ
เอาเราเอาปลาทูยัดใส่ของ
มาโทษบางแต่บางเด็กน้อยนะไปซื้อ
เมียรู้เลยสิ
บางเด็กน้อยไปซื้อแล้วก็อ๋ออันนี้กับปลาคือกันตัวนี้ว่าเอาปลาโทมอนนี่เพิ่นน่ะเอาใส่ของกลับบ้าน
ดีตัวบ่เป็นปลาตะโกนำเนาะ หนักกว่าเก่า หนักกว่าเก่าหนักกว่าเก่าอ้าวไป พ่อเพิ่นยังบ่ทันส่งลูกแล้วบ่
เอาเอาเริ่มมีปากมีเสียงแล้วนะ
เพิ่นกำลังอันนั้นอยู่เพิ่นเพิ่น
เอา เอา
เริ่มมีปากมีเสียงแล้วนะ
ซอย
เอา
พ่อเพิ่นซอยเฮียหน่อยอันเฮ็ด YouTube อยู่
ไอ้แค่มันออกมาบ่หอดสักเทื่อ
พู้น
มาแล้วมันมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว เออ
โย เอ๊ะ
พ่อเพิ่นเฮ็ดคอนเทนต์อยู่
ไปน้ำบอก
เฮียหน่อย หาเอาเด้อนอนนี่ถ้าอยากได้ นอนใหญ่นอนใหญ่ นอนใหญ่นอนใหญ่ แม่หน่อยอยากได้นอนอยู่เทิงต้น ดอกพุดว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเอาจอบอยู่ข้างหลังนี่ล่ะ จอบอยู่ทางเขานี่ล่ะทางสิไปขึ้นรถนี่ล่ะ หมู่หมู่เขาถ่ายทางหน้าเขาถ่ายข้างหลังพี่น้อง หมู่เขาถ่ายข้างหน้าเขาถ่ายข้างหลัง นี่ จะสังขาสุรินทร์
แม่ครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายข้างหลังนี่ค่ะพี่น้องเพราะว่า ยืนอยู่ทางรถตู้ ถ่ายข้างหลังเนี่ยค่ะเพราะว่ายืนอยู่ทางรถตู้ ไปแล้วไปแล้ว อีลาจะขึ้นรถแล้ว อีลาจะขึ้นรถมาก่อนจักปากเนี่ยแม่จะไปชัยภูมิมื้อนี้ อืมมื้ออื่นสิบ่ได้มื้ออื่นสิบ่ได้ถ่ายบ่แม่นมื้ออื่นแม่มื้อมื้อนี้แม่
มาแรง
มื้อแลงสิบ่ได้ถ่ายจะไปชัยภูมิจ้า พอดีสาวน้ำยืนจะไปชัยภูมิ จะไปถ่ายงานให้ เอ็ม ร้อยห้าสิบ มือมือแรงจะบ่ได้ถ่าย เดินทางปลอดภัยค่ะ เอ้าแม่หน่อยลงมายังอีก แม่หน่อยสิมาเก็บเอาแมงบงไปให้ อันพี่แองจี้แม่ยานแมงบงเลยตัวใหญ่ๆเขียวๆอยู่บ่
โอ้ยบ่บ่เอา
แม่แม่หน่อยเราจะเอาไปเลี้ยงอยู่บ้านเรามาหาอยู่นี่ ย่านบ่บ่ย่าน
เดี๋ยวขึ้นยาก
ย่าน
เขียวหนาเขียวเขียวขาวไหม ติด
แม่หน่อยอยากได้แม่ลูก แม่หน่อยอยากได้ไปเลี้ยงมาซะ
ว้าย
บอลลูกไปน้ำบอ
สร้างว่าอยากได้แมงวงตัวเขียวๆไปเลี้ยงกันนะอ้าวปิดประตู เดินทางปลอดภัยนะคะ ลูกจ้า ไปทีนี้ไปแล้วพี่น้องคะ เดี๋ยว จังพ่อกัน จังพ่อกันเมื่อต่อไป มือนี่ก็จะเดินทางต่อไปชัยภูมิเนี่ยจะไปบ้าน จะไปบ้านเสียนนท์ไปจตุรัสนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มือแรกบริไทยด้วยค่ะ จะไปบ้านเสียนนท์
เอ้าไปจตุรัสบ่ครับ
แม่นค่ะ จะไปถ่ายงานให้
อ๋อ
เอ็ม ร้อยห้าสิบ
อ๋อ
พอดีเขาติดต่อมา
ครับแม่หน่อยครับ
เพื่อนติดต่อมาเดินทางปลอดภัยค่ะแม่น้อยจ้ะ อ้าวเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนพี่น้องค่ะคลิปนี้ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามนะคะ อยู่ดีมีแห้งหักแพงแบ่งปันค่ะ สวัสดีค่ะ